อุ้ยฉากในตำนาน
กระเป๋าใครอยู่ตรงเนี้ย
ได้ยินเลยเนาะ
หน้าต่างก็ไม่ปิดอ๋อ
เดี๋ยวพี่มันจะมีกระรอกวิ่งออกจากประตูห้องดนตรี
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
เออ มันน่าจะไปกอดวานกะลุง
อืม
ไปแล้วหนู นี่ไงเธอเห็นกระรอก
Update Today.